อ่ะอันนี้เป็นภาพจากเลนส์ Leica 12-60 f 2.8 ถึง 4 นะครับ อันนี้กว้างสุด 12 อยู่ข้างหน้าประมาณห่างเมตรหนึ่งก็จะได้ระยะเท่านี้ แล้วก็โฟกัสนะครับไวพอสมควร ไวนะไวพอสมควร ยื่นเข้ายื่นออก ไวนะครับ คือถ้าเป็นงานง่ายๆ อย่างเช่น auto focus ใบหน้าตัว body อะไรอย่างเงี้ยมันไวอยู่แล้วนะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าเราหมุนไปที่ 60 มันก็จะแคบภาพแคบนะครับ แต่ว่าความคมก็คือเหลือเฟือเลยนะ อ่ะนี่หมุนมาที่ 60 นะครับ ประมาณนี้ นี่คือบ้อง 60นะครับผม คมกริบชัดเป๊ะนะครับ ยื่นเข้าไปใกล้ หลุดยัง ยังโฟกัสอยู่อีกเหรอ ยังโฟกัสอยู่ ยังโฟกัสอยู่หูมันโฟกัสได้ใกล้มากเหมือนกันนะครับเนี่ย ยังโฟกัสอยู่ โอเค นี่หลุดละ ยังโฟกัสอยู่ <laughs> โอเค อ่ะ ถ้าผมถอยออกมา หาโฟกัสแป๊บหนึ่ง เปลี่ยนระยะกระทันหันนะครับ โอเค เจอละ อ่ะ ประมาณนั้น ซูมสุด โอเค อ่ะ ทีนี้ถ้าเกิดผมถอยไปสุดนะครับ ถอยไปสุด ผมอยู่ตรงนี้ ยังไม่ถึงกับสุดห้องนะครับ สุดห้องผมต้องถอยไปอีก อ่ะ อยู่ประมาณตรงนี้ ก็ค่อนข้างประมาณ 3.7 คูณ 3.7 เมตร ก็ประมาณ 7 เมตรกว่าๆนะครับ อยู่ห่างจากนี้ 7 เมตรกว่าๆถ้าซูมไปสุด ระยะภาพระยะตัวจะเป็นแบบนี้ 7 เมตร คือบอกให้เพื่อไปกะกันเอาเองนะ ว่าระยะ 60 เนี่ยเพียงพอกับงานไหมนะครับ เพียงพอกับงานไหมเดินเข้ามา ภาพก็จะได้แบบนี้ ขออนุญาตไปกว้างหน่อย โอเคนะครับ คืออันนี้คือเลนส์อเนกประสงค์ คือเรากว้างก็ได้ แคบก็ได้ แล้วก็โฟกัสได้โคตรใกล้ กันสั่นดีมาก auto focus ไวนะครับ เป็นเลนส์อเนกประสงค์ เป็น lensKit เลย ติดกล้องเลย แต่เป็นเทพ kit Leica นะครับ ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะ ส่วนอันนี้คือเลนส์ Leica แพนเค้กนะครับ 15 มิล f 1.7 นะครับ อันนี้เป็นเลนส์คู่ชีวิตเลย คือมันใช้ง่ายมากและมันสวยมากนะครับ จากระยะนี้ที่เห็นนี่ก็คือ เดี๋ยวของแหงนหน้าขึ้นมานิดนึงนะ หลังมันจะละลายสวยนะครับ f 1.7 ผมหันหน้าเข้าแสง แต่ความเร็ว auto focus ตัวนี้จะไม่ได้ไวมากนะครับ เป็นแบบนี้ เห็นไหมมันจะไม่ได้ไวมากเหมือนในเลนส์ตัวเมื่อกี้นะครับ มันจะมีระยะที่แบบหาแป๊บหนึ่งดูห่างหน่อย หาแป๊บหนึ่ง เพราะเดิมๆเนี่ยไอเลนส์ตัวนี้มันทำมาเป็นแบบเลนส์ภาพนิ่งนะครับมันไม่ใช่เลนส์สำหรับงานวิดีโอตั้งแต่แรกนะครับแต่ว่าภาพที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้ถ้าเกิดว่าอยู่ในระยะใกล้ๆโอเคนะครับ character เลนส์จะเป็นแบบนี้เลย f 1.7 นี่คือกว้างสุด ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ขายของอย่างเงี้ยไอเลนส์ตัวเนี้ยอ่ะยืดของมาไว้ข้างหน้า ปึ๊บ ยังหาไม่เจอเจอแล้ว ยังหาไม่เจอ เจอละจะเป็นแบบนี้จะสังเกตว่าหลังละลายสวยพอสมควรเห็นไหมครับ หลังละลายเละเทะเลยถ้าเกิดว่ายื่นของมาไว้ข้างหน้าไอเลนส์ตัวนี้นะ แต่ว่าอาจจะต้องฝึกในการใช้ Auto Focus ของเลนส์ตัวนี้นิดหนึ่งคือเอาไว้กลางเฟรมนะครับ เอาไว้กลางเฟรมแล้วหลังจะละลายสวยเลยเห็นไหม bokeh เละเทะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเห็นโฟกัสใบหน้ามันก็จะโฟกัสหน้าเรานะครับ โอเคไหม เช่นอีกรอบ ปึ๊บ แบบนี้ เห็นไหม อันนี้หลังละลายสวยงาม นี่คือเลนส์ Leica 15 f 1.7 นะครับ เป็นแบบนี้ โอเคอันนี้เลนส์ Leica 25 มิล f 1.4 นะครับ f 1.4 Leica 25 มิล f 1.4 เลนส์ตัวนี้ไม่มีการสั่นนะครับหลังก็จะละลายสวยงามเละเทะแบบนี้ Auto Focus ก็ไม่ได้ไวมากนะครับเดี๋ยวผมลองเคลื่อนเข้าเคลื่อนออกดูนะ อันนี้อยู่ไกลๆถ้ามัน Auto Focus จับได้มันก็จะโฟกัสเข้าแหละแต่ว่าความเร็วเนี่ยมันไม่ได้เร็วอะไรมากนะครับ โอเคไหม แต่ถ้าเกิดโฟกัสเข้าก็คือหลังก็จะละลายสวยเลย ก็คืออันนี้ให้ดู character ก่อนสำหรับภาพนิ่งก็คือเราโฟกัสเข้ามันก็จะได้หลังละลายแบบนี้เลยนะครับ ทีนี้สมมุติว่าถ้าเกิดยื่นของเข้าไปใกล้ๆมันก็จะเป็นลักษณะเนี้ย ปึ๊บ โอเคโฟกัสแล้ว เห็นไหมว่าใช้ระยะเวลาโฟกัสนานพอสมควรนะครับ คือเลนส์ตัวนี้มันไม่ใช่เลนส์สำหรับถ่ายวิดีโอแบบจริงจังสักเท่าไหร่นะครับนอกจากคุณจะตั้ง manual focus นะครับ เห็นนะเป็นแบบนี้ จะสังเกตว่า bokeh ข้างหลังสวยโคตรๆสวยมากนะครับสวยมากเนียนเลยนุ่มสวยหวานเลยนะครับเอาลงหน้าผม ก็ไม่ได้โฟกัสอะไรไวนะครับ อันนี้พูดถึงงานวิดีโอนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นงานภาพนิ่งคือเรากดชัตเตอร์ครึ่งเข้าไปอยู่ละ ตึ๊ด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 เห็นไหมอ่ะ แต่คลิปนี้เรารีวิวภาพนิ่งนะครับดังนั้นภาพของภาพนิ่งของเลนส์ตัวนี้จะเป็นลักษณะนี้ โอเคนะ นี่คืออยู่ใกล้ๆ bokeh จะสวยหวานแต่ถ้าครึ่งตัว สมมติครึ่งตัวจะเป็นแบบนี้ เป็นไง สวยไหมคือระยะ50มิลถ้าเทียบกับ full frame อะครับ50มิลนะ ทำไมอันนี้ไววะ อันนี้เริ่มไว ปึ๊บ อันนี้ไวละ ปึ๊บ โอเคอ่ะนี่คือละลายหลังของ bokeh ของไอ้เจ้าเลนส์ Leica 25 มิล f 1.4 นะครับ สวยงาม อ่ะตามนี้เป็นเลนส์ portrait นะครับเป็นเลนส์ portrait ถ่ายภาพนิ่ง อ่ะอันนี้เป็นเลนส์ Leica 42.5 f 1.2 นะครับจะสังเกตว่าละลายหลังเละเทะคมกริบละลายเละเทะเลย นี่คือเลนส์ Leica 42.5 f 1.2 ซึ่ง auto focus ก็ถ้าเกิดเป็นงานวิดีโอไม่ได้ไวมากนะครับถ้าเป็นงานภาพนิ่งก็คือใช้ชัตเตอร์ครึ่งปุ๊บมันก็เข้าแล้วล่ะแล้วก็ยิงไป นะครับ speed งานวิดีโอมันก็จะเป็นประมาณนี้อันนี้เอาให้ดูแค่ภาพเฉยๆนะ ในลักษณะงานเราไม่ได้ใช้งานวิดีโอขนาดนั้นอยู่แล้วนะครับอ่ะภาพก็จะเป็นแบบนี้ เป็นไงสวยไหม นุ่มไหม อันนี้เรียกว่าละลายเละเทะเลยแล้วก็ ตาคมกริบคือโฟกัสเข้าตาเลยนะครับ นี่คือ 42.5 f 1.2 ถ้าเกิดว่าครึ่งตัว ก็จะเป็นแบบนี้ ครึ่งตัวจะเป็นแบบนี้อยู่ห่างประมาณนี้นะ เห็นไหมเทสสวัสดีครับ1 2 3อยู่ห่างออกไปหน่อยสมมุติอยู่ห่างออกไปสุด ระยะ full frame มันก็คือประมาณ4ประมาณ85นั่นแหละครับ85โอเคนะทีนี้สมมุติว่าถ้าเกิดว่า หยิบของอะไรขึ้นมาล่ะ จะให้ดู bokeh แบบชัดๆก็ต้องแบบหาอะไรที่มันมาโฟกัสใกล้ๆถูกไหม อ่ะนี่ ปึ๊บ นี่คือเลนส์ Leica 42.5 f 1.2 นะครับจะสังเกตว่าละลายหลังเละเทะนะครับแต่ที่ผมถืออยู่นี่คือ 100-400 นะครับ f 1.2 ก็จะละลายโหดแบบนี้แหละ เห็นไหมสวยไหมล่ะ โอเคนะครับ โอเคอ่ะ กลับมาเข้าหน้าจะสังเกตว่าเห็นไหมมันไม่ได้โฟกัสไวนะครับถ้าเกิดว่าเป็นงานวิดีโอนะ โอเครอแป๊บหนึ่งถึงจะเข้านะครับแต่ให้ดูภาพนิ่งเฉยๆภาพนิ่งก็คือภาพที่เห็นอยู่ตอนนี้ภาพจะเป็นแบบนี้พอโฟกัสเข้าแล้วภาพจะเป็นแบบนี้ เห็นนะครับอ่ะส่วนเลนส์นี้นะครับก็คือเลนส์45 f 2.8 macro นะครับ macro ปกติเขาจะไม่ได้ค่อยเอามาถ่าย portrait สักเท่าไหร่นะเพราะว่ามันจะขุดยันหลุมสิวเลยนะครับมันจะคมกริบมากๆอย่างที่เห็นอยู่ตอนนี้อันนี้ก็ยืนอยู่ในระยะใกล้ๆกับ 42.5 นะห่าง1ประมาณ3เมตรนะครับภาพที่ได้จะเป็นแบบนี้ auto focus นะครับมันก็จะ ไม่ได้ถึงกับช้าหรือไวอะไรมากนะครับคือไม่ได้เป็นเลนส์ high speed อะ อย่างเงี้ยอ่ะก็ต้องรอมันโฟกัสเข้านิดนึงคือมันเป็นเลนส์ถ่ายภาพนิ่ง ซึ่งมันออกมานานมากแล้วนะครับไอเลนส์ตัวนี้ พอมาจับใบหน้ามันถึงจะโฟกัสเข้านะครับเป็นเลนส์ถ่ายภาพนิ่งนะ แต่ประเด็นคือ character ภาพละลายหลัง f 2.8 เนี่ยก็คือดูจากตรงนี้ได้เลยf 2.8 เนี่ย ก็ละลายไม่เท่า f 1.2 หรอกแต่ว่าก็ละลายเละเทะพอสมควรเพราะว่ามันเป็นเลนส์ที่ crop ไปสัก85 มิลแต่พอยก็คือไม่ใช่การเอาไปถ่าย portrait ครับพอยของมันคือนี่ฮะ ถ้าเกิดว่าเราขยับเข้ามาใกล้มันก็ยังโฟกัสอยู่ โอ้โหเจ็ดเคโคตรโหด คือตอนนี้หน้าผมนี่แบบ หลุมสิวชัดเจนอะ อันนี้คือเลนส์ macro นะครับเลนส์ macro เย็ดเค ใกล้กว่านี้ได้อีก ใกล้ได้อีก เย็ดเคไม่ไหวแล้ว โอเค เอาเป็นว่า โอ้โหคือมัน macro จริงๆบอกเลยว่าถ้าเกิดว่า close up หน้าเอาไปถ่ายแบบเนี่ย ขุดทั้งหลุมสิวขุดทั้งปากที่แตกแห้งแตกอยู่ตอนนี้นะครับหนวดเขาอะไรแบบมาหมด ซึ่งส่วนใหญ่เลนส์ตัวนี้มันก็จะเอาไปใช้กับถ่าย texture ชิ้นเล็กๆอย่างอะไรทำนองนี้นะครับสมมติว่าผมถืออยู่ตรงนี้อ่ะ อันนี้คือ หลวงปู่โตพรหมรังสีนะครับ เห็นไหม ผิวมันจะเป็นเหมือนกึ่งๆเพชร ก็จะสามารถ ขุดรายละเอียด detail ของเพชรมาให้ทุกคนเห็นได้ ว่า detail เป็นแบบนี้นะ อ่ะก็จะเห็น detail เห็นไหมสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีนะครับเลนส์ macro เนี่ยขยับนิดเดียวคือไปแล้วนะครับคือไปแล้วโฟกัสนี่ไปหมดนะครับเนี่ยอยู่ห่างประมาณเนี้ย เอาใหม่ เนี่ยอยู่ห่างประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดใครขยันหมุนมือก็ขยันหมุนเอานะครับ โอเค อ่ะประมาณนี้นี่คือเลนส์ macro อ่ะที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับก็คือเลนส์ระยะ 100-400 นะครับและนี่คือระยะกว้างสุดที่100 มิลซึ่งแค่นี้ก็คือเต็มหน้าผมแล้วนะครับอันนี้อยู่ห่างประมาณ3-4 เมตรประมาณ 3-4 เมตรนะครับถ้าเกิดผมไปสุดห้องที่ระยะ100นะ มันจะเป็นแบบนี้ สวัสดีครับ เปิดไฟหน่อย สวัสดีครับ ผมไบร์ทจาก Asayhi channel ครับ เห็นไหม นี่คือระยะ100นะครับ ทีนี้ จูลองซูมที่ 400 หน่อยสิ อันนี้คืออยู่สุดห้องประมาณ 7-8 เมตรนะครับ แน่นอนมันก็จะ หมุนแคบเข้าไปอีก แคบเข้าไปอีก คือบอกเลยว่าระยะ100 400เนี่ยมันใช้ยากพอสมควรนะครับ เพราะว่า คุณต้องอยู่ในที่กว้างกลางแจ้งหน่อยอ่ะ คือที่โล่งกว้างหน่อยฮะ แล้วก็มือถือถ่ายเนี่ยอันตรายมากนะครับ เพราะว่า มือเราสะบัดองศานิดเดียวคือปลายทางของเลนส์เนี่ยมันส่ายไปไกลมากนะครับ ดังนั้นถ้าจะให้ดีควรจะมี monopod หรือว่าขาตั้งนะครับ แนะนำขาตั้ง แต่ว่าภาพที่เห็นก็จะเป็นแบบนี้ก็ค่อนข้างคมไหมล่ะก็ดูกันเอาเองนะครับ แต่ว่าผมนี่ใช้ยากมาก ซูมกลับหน่อยที่100ส่วน Auto Focus นะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้ ก็ไวดีไวดี ถ้าเกิดว่าเป็นเลนส์ Leica รุ่นใหม่ๆเนี่ยค่อนข้างไวนะครับ จะเป็นแบบนี้ ไม่ได้ใส่ hood นะ ตอนนี้ไม่ได้ใส่ hood โอเค อ่ะ นี่คือภาพจาก100 400นะครับ ใช้ง่ายๆแบบนี้ในระยะก็วัดระยะดูกันเอาเองนะ